เรามาผักหนามกันนะคะ เอาไปแกงส้มกับปลาช่อน เอาต้นอ่อนๆนะคะนี่แบบนี้นะคะผักหนาม ผักหนามเนี่ยมันจบอยู่ริมริมกู้ จบอยู่ตีน้ำ เก็บผักหนามเสร็จแล้วนะคะ เรามา อ้าต้มนาวในสวนกันต่อนะคะไปแกงส้ม เราไปอ้าผักหนามทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็มาตัด เป็นชิ้น พอดีคำนะคะ เอาที่ว่าอ่อนๆมันนะ ใบมันก็กินได้นะ เอาใบอ่อนๆ นี่มะนาวจากสวนเลยนะคะเมื่อกี้เก็บมา ผ่ามาแกงส้ม น้ำเริ่มเริ่มเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงลงไป ตามด้วยเคยนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ผักหนามลงไปนะคะ ผักหนามสุกแล้วเราก็ใส่ปลาลงไป พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันค่ะใส่น้ำตาลลงไป ใส่แป้งหวาน ใส่รสดีสักนิดกันนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะแกงส้มปลาช่อนค่ะ